แย่ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เอฟ เอ็น เค เอาอีกแล้วกูลืมชื่อ channel โอเค ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ FNK channel ครับผม และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กันในรายการ FNK สี่สิบแปด ตึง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  วันนี้มีของจะมา unbox เออเป็นของจาก Official นี่แหละ กล่องใหญ่มาก นี่ อันนี้ก็เป็นของจาก Official นะครับผมก็จะเป็น เป็น อ๋อ <laughs> โอเค จะเป็น BNK48 Magazine นะครับผม นี่ กล่องใหญ่มาก ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ มา เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยว่า จะมีอะไรใน magazine นี้บ้าง เออ แล้วก็รูปจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวไปดูกันเลย เออ ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมาก ๆ ครับ <laughs> ไป เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค มาทุกคนก็เดี๋ยวในระหว่างที่ผมแกะกล่องเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าข้างใน magazine จะมีอะไรบ้างนะครับผมที่จะมาให้เราเปิดดูกัน โอเคมา เอ่อในเอ่อ BNK สี่สิบแปด Magazine อ่ะมันก็จะเป็นเอ่อ magazine ของซิงที่ สิบ นะครับทุกคนก็ จะมีรูปภาพของ member ที่ติดเซม ทั้ง สิบหก คนอ่ะ เออ ก็จะมาถ่ายรูปลง magazine อันนี้นะทุกคน โอเค magazine นี้ก็ราคา ห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมก็ถ้าคลิปนี้ออกก็ คงน่าจะไม่มีใครได้สั่งจาก Official แล้วแหละ เออ ก็ ถ้าจะไปตามหากันก็ ลองดูครับผม ผมว่าน่าจะดีนะ หน้าใน magazine จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หน้านะครับผม เออ ก็เยอะอยู่นะทุกคน แล้วก็ใน magazine เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร เออรูปรูปรูปสุ่มอ่ะ เออ ก็ ก็จะเป็น photo set นะครับผม ก็จะมีทั้งหมด สิบหก แบบ หนึ่ง คนน่ะ เออ ก็จะมี หนึ่ง แบบนะ ก็คือคนที่ติดเซมมาแหละ เออ ก็ บั่นทอนลด ลดจากหลายๆคนเพื่อจะได้เชิญใน สิบหก แบบนี้ก็ ก็ ก็มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะทุกคน <laughs> แล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือโปสเตอร์นะครับผม โปสเตอร์ขนาด ยี่สิบแปดจุดเจ็ด คูณ สี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับผม ก็ ก็ใหญ่อยู่นะ ก็น่าจะเท่า เท่าเท่ากับโปสเตอร์พวกนี้เลย เออ หรือเปล่า แต่ว่าอัน อันนี้เขาก็จะพับ พับครึ่งมาให้ จะมีทั้งหมด แปด แบบนะครับผม ก็ เออมันจะเป็นรูปโปสเตอร์ของคู่จิ้นซะมากกว่า จะเป็นแบบเชอร์ซิก โมแก้ว วีจี้ อะไรแบบนี้ เออ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเปิดได้ใครนะ มา โอ้โห อ๋อ มันก็เป็น magazine แบบปกติป่ะ แบบขนาดขนาดปกติอะนี่ อันนี้คือยังไม่ได้แกะข้างในนะ มาแบบว่าแกะข้างในดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันด้วยนะว่าเราจะได้รูปใคร แต่ว่าการที่เราจะเปิดได้เชอก็มีโอกาสมากมากขึ้นขึ้นไปอีก เพราะว่ามันมีแค่สิบหกแบบถูกไหม มันจะมีคนที่จีบเซมอ่ะ อืม มา นี่ ว้าว เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย สี สีสวยมากเลยนะ สีแบบสีสันสวยมาก เห็นปะ มันโฟกัสปะวะ เออ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็น่าจะเป็นรูปสุ่มกับโปสเตอร์นะทุกคน เรามาดูนิตยสารกันก่อนดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงไป ว้าว เฮ้ยโห สีโคตรดีอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้าของนิตยสารนะครับผม อันนี้เป็นหน้าปกเลย สีสวยมาก ข้างหลัง ข้างหลังก็สวยนะ นี่ ข้างหลังจะเป็นชุด เอ็ม วี ทั้งหมดเลย ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นชุดเซม ชุดเซมบัสึ แต่หน้าแรกนี่ก็จะเป็นรายชื่อของเซมบัสึนะทุกคน เฮ้ยแต่ ชอบมากเลยนะ แบบ สีมันดีอ่ะ ดูดิ มา ว้าว อีตายแน่นอน ไออีตายแน่นอน <laughs> นี่ อันนี้ก็เป็นเรือเลยนะ แบบน้ำหนึ่งเนย <laughs> โห โอ้ นี่เฌอปรางกับมิวสิกแหละทุกคน <laughs> เชอสิกครับผม สวยดีนะ สวยเลยอ่ะ ผมชอบมากเลย เนื้อกระดาษนี้ดีมากเลยนะ แบบ ไม่ได้น่าเกลียดอ่ะ อืม โอ้โห วีโคตรดีอ่ะ ทุกคน มันดีมากเลย อ่ะ มีใครอีก นี่ เจนมิน เจนมิน โอ้โห ไข่ปุ๊บ โอ้โห ผมว่าถ้าใคร ใคร ใครเป็นแบบว่าแฟน แฟนไข่ปุ๊บนะ น่าจะตายว่ะ อืม มัน มันดีมากเลยนะทุกคน จริงๆนะ มันดีมากอ่ะ โอ้โห โอ้โห รูปเยอะมาก โอ้โห นี่ มันจะมีรูปแบบว่า เป็นทั้งชุดเซม แล้วก็ชุด เอ็ม วี เลยนะ อืม โอ้โห ดูดิ เห็นปะ โคตรดีเลย โอ้ นี่ในแล้วก็ในนี้ในนิตยสารก็จะมีแบบว่าที่สัมภาษณ์แล้วก็น่าจะเขียนลง แบบละ โอ้โหเจนิสนี่เจนิส เห็นไหมก็จะเป็นแบบรูปเจนิสแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่เขาเขียนเอาไว้ ว่า มีอะไรบ้าง โหโคตรดีเลยอะทุกคน มันดีมากอะบอกเลยว่าคุ้มแล้ว <laughs> ผมชอบรูป close up พวกนี้มากเลย เนี่ยเห็นปะ มันโคตรดีเลยอะ นี่พี่แก้ว นี่พี่แก้วของน้องๆ ดีนะแบบสวยเลย โอ้โห ชอบชอบแววตานี้มากเลยเห็นไหม คือแบบ แววตาฆ่าคน <laughs> คุณเชอคุณเชอเลย มาดู close up กันมาดูรูป close up ว้าว นี่ สวยมากเลยสวยสวยมากๆน่ารักมาก ก็นั่นแหละครับในนิตยสารโอ้โห ถึงกับต้องหยุดเลย นี่วี โอ้โหโมบาย นี่ เนยโคตรดีเลย อีฟอีฟอีฟดูอยู่ปะเนี่ยตายตายตาย <laughs> ผมว่าไม่ใช่แค่อีฟหรอกแบบว่าคนที่เป็นแบบแฟนคลับของแต่ละเมมอะน่าจะตายกันหมดอะกับนิตยสารเล่มเนี้ยเออ ก็โอเคก็ในนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมก็ถ้าใครอยากจะดูเพิ่มเติมก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับผมเออใน Shopee ของ Official อ่ะไม่น่าจะมีไม่ใช่ว่าไม่น่าไม่มีขายแล้วนะทุกคนแต่ว่าถ้าอยากอยากจะได้ก็ลองไปดูในกลุ่ม กลุ่มซื้อขายของ บี เอ็น เค ก็แล้วกันนะอืม มา แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกสองอย่างก็คือจะเป็นโปสเตอร์กับรูปสุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูโปสเตอร์กันนะครับผมว่าเราจะได้คู่ไหนมา ขอให้เป็นเชอร์ซิกขอให้เป็นเชอร์ซิกขอให้เป็นเชอร์ซิก อ๋อหนึ่งสองสาม ขอให้เป็นเชอร์ซิกขอให้เป็นเชอร์ซิก อ่ะนะอ่ะนะหนึ่งสองสาม วีจี้ วีจี้ ผมจะบอกว่าผมอยู่เรือวีจี้ <laughs> วีจี้โหสวยมากเลย โหมือสั่นอะบอกเลยมือสั่นอะ <laughs> เฮ้ยสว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 ยมากเลยนะ ว้าว นี่ ก็ได้เป็นวีจี้นะครับผมโปสเตอร์นี้ โอเค ก็มาดูอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็จะเป็นรูปสุ่มหรือว่า photoset นั่นเองนะครับผม เราจะมาดูกันว่าเราจะได้ใครใน สิบหก แบบ เอาเอาเราพูดจริงๆนะ เชอเธอจะไม่มาจริงๆเหรอ <laughs> เชอฉันเปิดทีไรฉันไม่เคยได้เธอเลยนะ เอามาหนึ่งสองสามโอเคเอาเอาเอาโอ้ไม่รู้ด้วยว่าได้ใครหนึ่งสองสามโอ้โหเจนนิสเธอโอ้โหเจนนิสโคตรดีเลย โอ้สวยนะ สวยมากเลย นี่นี่เปิดได้เจนนิสนะครับผม ก็นี่แหละครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะครับผมที่ดูจนมาถึงจนตอนนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ อ่าอ้อแล้วก็อีกอีกอย่างฝากไปกดไลค์แฟนเพจ FNK channel ใน Facebook ทีนะครับผม ก็ถ้ามีอะไรผมก็จะอัปเดตในนั้น เพราะว่าตอนนี้ผมยังสร้างชุมชนใน YouTube ไม่ได้ เออ ก็มีอะไรอัปเดตผมก็จะไปอัปเดตในนั้น แล้วก็ผมจะ stream ในเออ stream เกมอ่ะก็คือเล่นเกม ก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยหรือว่าอยากจะไปดูผมเล่นเกมก็ไปใน Facebook Fanpage ได้นะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณไว้ก่อนเลยนะครับผม ขอบคุณครับ <laughs> โอเค ก็อ้ออีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วงนี้ก็ยังอยู่ในสถานการณ์โควิด ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับผม ก็วันนี้ขอบคุณครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย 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 แอดดีแอดดีแอดดีอ่ะแอดดีแอดดี <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย
ชอบเธอคนนี้ชอบที่สุดรู้ไหม ในใจฉันมีเพียงเธอ แต่เก็บอาการเมื่อเจอ ทุกครั้งที่เธอสบสายตา รอยยิ้มของเธอ